สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็เอามีดของ หลวงพ่อกวยนะครับ เอามีดของหลวงพ่อกวย เอามาให้ชมนะครับ เอามีดหลวงพ่อกวยมาให้ชมนะครับ แต่มีดเล่มนี้นะครับมีดเล่มนี้นะเป็นสามกษัตริย์นะครับของหลวงพ่อกวยเนี่ย โอ้ยิ่งจับยิ่งแวบขึ้นใหญ่เลยเนี่ยเนื้อโลหะเนี่ยยิ่งจับยิ่งแวบเลย ทีนี้ <coughs> สวยนะสวย ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นงาแต่เป็นกระดูกนะแต่ก็สวยนะครับสวย เป็นแบบสามกษัตริย์นะครับ ส่วนที่เหน็บเนี่ยนะ เป็นนาคนะครับเป็นนาคนะเป็นนาค หายากนะครับแบบนี้ยังไม่เห็นมีของใครเลยพอดี หลวงพ่อได้บรรจุลงใน ไอ้แบบกรอบเลี่ยมนะที่ผมเคยให้ดูนะแบบนี้กรอบเลี่ยม นะเดี๋ยวเอากรอบเลี่ยมให้ดูนิดนึงนะครับ กรอบเลี่ยมให้ดู นะจะมีอยู่ในกรอบเลี่ยมนะครับ นะมีอยู่ในกรอบเลี่ยมทุกอัน เนี่ยครับนะจะอยู่ในกรอบเลี่ยมเนี่ยนะ ทางวัดหรือว่าหลวงพ่อเขาทำมาเนี่ยสวยเห็นไหมครับเนี่ยนี่ก็สามกษัตริย์เหมือนกัน นะเป็นสามกษัตริย์ <coughs> พอดีมันก็ โอ้โหยิ่งจับนี่มันแวบเลย <coughs> ส่วนที่ อันนี้สีเหลืองๆนี่คือกระดูกนะครับแต่ทำสัดส่วนได้สวยงามมากเลยมีดของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะทำสัดส่วนได้สวยงามมากเลย อันนี้เป็นนาค ตรงนี้เป็นนาคนะครับเนี่ยเป็นนาค พอเริ่มจากนี้ก็เริ่มเป็นสามกษัตริย์แล้ว นะ เนี่ยเริ่มเป็นสามกษัตริย์แล้วตรงนี้เป็นนาคนะครับซึ่งไม่เหมือนกับของหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมตัวนี้ก็จะเป็นเงิน ส่วนแหมนี่ก็เป็นแบบสามกษัตริย์เห็นไหม <coughs> มันจะมีอยู่สามสี ตรงนี้ ออกเป็นเงินนะครับตรงนี้นะที่รัดเนี่ยนะ รัดเนี่ยออกเป็นเงิน พอตรงนี้ก็เป็นนาคนะครับเป็นนาคเนี่ยเป็นนาคตรงนี้ก็จะเป็นเงินนะครับส่วนตรงนี้เป็นสามกษัตริย์ มีเส้นอยู่5เส้นนะครับ <coughs> อันนี้ก็ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็น5เส้นเหมือนกันนะครับอันนี้ทองงากเงินเหมือนกันตรงกลางนี่ก็เป็นเงินเนี่ยเป็นเงินนะครับเนี่ยเป็นเงิน นะเป็นเงิน ส่วนด้านปลายนี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นแบบสามกษัตริย์รูปแบบสามกษัตริย์ตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับดำเลยนะครับ <coughs> นี่คือวิธีการดู มีดของหลวงพ่อกวยนะครับมีดของหลวงพ่อกวยนะครับ สวยนะครับสวยนะครับ <coughs> ไม่ใช่ไม่สวยนะเนี่ยนะสวย นี่คือด้านนอกนะครับเนี่ยเขาเป็นมันยิ่งจับยิ่งเป็นมันเลยแปลกอะนะ ยิ่งจับเนี่ย ยิ่งจับยิ่งเป็นมันเลยอะเนี่ยแล้วก็จะขึ้น เหมือนกับว่ามันพอถูกเหงื่อถูกอะไรเขาจะขึ้น เป็นสีนาคเลยเนี่ยตอนอยู่ ในกรอบเนี่ยยังออกสีดำๆเนี่ยพอจับไปจับมาเอา กลายเป็นสวยแล้วเนี่ยแดงใหญ่เลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสามกษัตริย์นะครับ ถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมนี่ก็หายาก เป็นหลวงพ่อกวยนี่ก็หายากนะมี ก็จะเป็นด้ามไม้ ฝักไม้หรือว่าด้ามงาฝักไม้ของหลวงพ่อกวยนะ <coughs> แต่ที่งาฝักงานก็ยังไม่ค่อยเห็นนะยังไม่ค่อยเห็น <coughs> อันนี้เป็นแบบรูปแบบสามกษัตริย์เนี่ยคือสามกษัตริย์จะเป็นสีไงครับ สามสีไงครับทองเงินนาคนะครับ ทองเงินแล้วก็นาคเนี่ยตรงกลางนี่ก็จะเป็นเงินเนี่ยตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยเป็นค่อนข้างจะเป็นเงินนะครับ อาจจะสวยเหมือนกันนะครับนะ ของหลวงพ่อกวยเนี่ยโอ้โห ร้ายแรงอยู่อย่างหนึ่งชอบตรงร้ายแรงอยู่อย่างหนึ่งคือ เมื่อถ้าใครคิดไม่ดีกับเรา นะสิ่งเหล่านั้นนะที่เขาให้ร้ายเราเขาคิดกับเราไม่ดีเนี่ยจะสะท้อนกลับนะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย จะสวดหรือว่าปลุกเสกด้วยมนต์พระการด้วย <coughs> เอาจำง่ายๆคือ สิ่งของหลวงพ่อกวยทุกชิ้นเนี่ยนะ จะปลุกเสกด้วยมนต์พระการเสริมลงไปด้วยนะครับหนึ่ง แตกต่างกับพระอาจารย์อื่นคือจะเสกคาถามนต์พระการลงไปด้วยเพื่อคอยช่วยลูกศิษย์คือคนไหนจะมาทำหรือว่าคิดร้ายกับลูกศิษย์เนี่ยนะหรือลูกๆของหลวงพ่อเนี่ย สิ่งเหล่านั้นนะก็จะสะท้อนกลับถ้าใครคิดไม่ดีนะจะสะท้อนกลับ ถือว่าซวยเลยคนไหนที่คิดไม่ดีกับลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยนะถือว่าซวยเลยครับนะ สองความพิเศษที่สองนะ ความพิเศษของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะ <coughs> ก็มีอันที่หนึ่งอย่างที่บอกมาแล้วคือ มีการ เสกด้วยมนต์พระการด้วยหนึ่งอย่างคือถ้าใครคิดไม่ดีกับเราก็จะสะท้อนกลับไปประมาณเนี้ย นะ แต่ถ้าเป็นสายเหนือ สายทางเหนือก็จะเป็นเขาเรียกว่ากาสะท้อน นะ เขาเรียกว่า คาถากาสะท้อน พุทธังอรหังกันหะธัมมังอรหังกันหะสังฆังอรหังกันหะนะโมพุทธายะนะมะปะทะจัปปะกะสะ นะมะอาอุ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้นอันนี้จะสะท้อนกลับนะครับของสายทางเหนือแต่ของหลวงพ่อเดิม ของหลวงพ่อกันเนี่ยนะ ก็จะท่องเสกไปด้วยนะครับ นะเดี๋ยวก็จะเสกท่องไปด้วยเลย เราไม่ต้องท่องแล้วหลวงพ่อก็ท่องไปแล้วเนี่ยใครคิดไม่ดีกับเราก็จะสะท้อนกลับนะครับสำหรับมนต์พระการนะครับ ปลุกเสกของหลวงพ่อกวยทุกชนิดจำง่ายๆถ้าใครมีของหลวงพ่อกวยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับโชคดีแล้วประมาณนี้อย่างที่สองคือ <coughs> หลวงพ่อก็จะ หลวงพ่อเนี่ยก็จะปลุกเสกของท่านเนี่ย นะ7 ครั้งในวันคืนเนี่ยนะ เพื่อ เหมือนกับว่าเพื่อสู้กับไอ้พวกมนต์ดำไหวอะนะเพราะมนต์ดำเนี่ยมันจะท่องคาถาหรือว่าเสกเนี่ยนะ7 ครั้งวันก็คืนเนี่ย7 ครั้งหลวงพ่อกวยก็ท่องเหมือนกันนะครับ <coughs> คือเช้าสายบ่ายเย็นหัวค่ำเที่ยงคืนหรือว่าตอนดึกนะแล้วก็ค่อนแจ้งนะครับ7 ครั้งนะครับ ภาษาไทยเรียกว่า7 คาบเพราะฉะนั้น ใครทำของมาก็เจอสิ่งของหลวงพ่อกวยอยู่แล้วเข้าไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น ความโชคดีของพวกเราคือหลวงพ่อกวยนี่ก็ปลุกเสกไว้แล้วนะครับตรงนี้นะ ส่วนคาถาที่ปลุกเสกเนี่ยก็เหมือนกับหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมเลยก็คือ <coughs> ใช้คาถา ที่เรียกว่าอาวุธห้าประการนะครับอาวุธห้าประการปลุกเสกนะ เวลาไปไหนมาไหนก็ วิธีการใช้ก็เหมือนหลวงพ่อเดิมมันเนี่ยนะก็คือท่องคาถาด้วยเหมือนกันนะโมสามจบแล้วก็พระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาศัตรูมาบีทาวินาศสันติเนี่ยแค่นี้นะ เวลาเราจะไปไหนมาไหนนะ และถ้าจะให้ดีก็คือท่อง คาถา ปลุกเสกมีดเลยนะครับของหลวงพ่อนะ <coughs> อาวุธห้าประการนะครับ สักขสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสกทาวุธังอลวกะสะทุสาวุธังยมสะนยนาวุธังนารายสัจจักราวุธังปัญจอาวุธนังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธนังภคะภคาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอามุมหิโอกาเสติทาหิ <coughs> นะแค่นี้เองนะครับหัดท่องครับมันไม่ยากเดี๋ยวก็ได้นะครับ นะ ก็รู้แล้วนะข้างนอกเนี่ยหรือว่าพวกแหมเนี่ยปอกรัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทำจากโลหะสามกษัตริย์ทองเงินนาคนะครับส่วน ฝักนะครับฝักกระด้ามเนี่ยครับทำมาจากกระดูกนะครับแต่เหลืองสวยจังเลย นะทำมาจากกระดูกนะครับไม่ใช่งานะครับ อันนี้ก็พอรับทราบแล้วนะ ทีนี้มาดูข้างในมั่งเนี่ยแน่น ทีนี้มาดูใบมีดนะครับเป็นใบมีดในแบบดำๆนะครับหลวงพ่อนี่ตีเองนะยุคแรกๆนี่ตีเองเลยครับเนี่ย นะมีคาถาด้วย นี่คาถา คาถานะครับ ท่องได้ว่าอปัจจคะอปัจจคะคะอปัจจะอะนะครับ เนี่ยนะ ฝากเนี้ยฝั่งเนี้ยนะ อ่านว่าอปัจจคะคะปัจจะอะ สี่ตัวเนี่ยนะก็กลับไปกลับมากลับมากลับไปนะครับ อปัจจคะคะปัจจะอะนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็สลับไปสลับมาเหมือนเดิมนะครับเป็นเหล็กสีดำนะครับเป็นเหล็กสีดำเนี่ยหน้าตาจะเป็นเนี่ย งานการทำของหลวงพ่อกวยนี่สวยนะ สัดส่วนสวยนะผมว่าสัดส่วนสวยเลยเนี่ย สัดส่วนเนี่ยสวยเลยครับเนี่ยสัดส่วนสวยมากเลย นะสัดส่วนนี่งามมากเลยนะแหมถ้างาด้วยแล้วโอ้โหสวยจัด แล้วการวางตำแหน่งเนี่ยนะที่เหน็บกระเป๋าเนี่ยพอดีพอดีเลยเนี่ย ไม่บนเกินหรือว่าไม่ล่างเกินจัดแบบพอดีเป๊ะเลยสวยเนี่ย นะ ทำมาจากนาคโอ้โหจับไปจับมาชักแดงแป๊ดเลยเนี่ย นะขนาดมือก็ถือว่าสะอาดแท้แต่ถูกไปถูกมาเนี่ย โอ้โหแป๊ดเลยนะครับ สีนี่ขึ้นมาเลยเนี่ยเป็นนาคสวยเลยอ่ะยิ่งจับยิ่งสวยอ่ะ ตอนออกใหม่ๆมันยังไม่สวยนะ ยังไม่สวยเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้เป็นนาคแล้วเนี่ยสวยอ่ะนะ โอ้โหสวยงามจริงๆนะทำถือว่าทำสวยแล้วกันนะครับ นี่คือมีดเทพศาสตราของหลวงพ่อกวยชุตินทุโลนะครับ ชตินทุโลทะโลนะครับ เนี่ยนะ <coughs> เป็นมีดแบบสามกษัตริย์แต่ไม่ใช่งานะครับ มีดก็ทำเองอะไรเองอะนะนี่เช็ดน้ำมันแล้วนะใบมีดอะเพราะว่ามันเริ่มเป็นสนิม นะเริ่มเป็นสนิมนะครับ ใครมีก็ติดตัวดีนะครับ สำหรับมีดนี่แล้วก็สิ่งของหลวงพ่อ ของกวยเนี่ยนะของพ่อกวยเนี่ยนะ ก็จะสะท้อนกลับใครคิดไม่ดีกับเรานะครับก็เอามาให้ชมนะครับเอามาให้ชมเผื่อไปเจอก็จะได้รู้จักนะครับ FC ก็จะเก็บได้ง่ายตอนนี้ผมมีอยู่17เล่มเนี่ย17เล่มเพิ่งเอาออกมา1เล่ม อันนี้ก็จะเอาไว้ติดตัวแล้วอีกอันก็ให้แฟนติดตัวนะครับข้อดีของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะก็คือ ใครคิดไม่ดีก็เราสะท้อนกลับนี่สุดยอด แล้วก็หลวงพ่อก็ปลุกเสก วันคืนนึงเนี่ยนะ7 ครั้งเนี่ยคือข้อดีสองอย่างเนี่ยนะ ยังไม่รวมอย่างอื่นที่หลวงพ่อมอบให้เลยอย่างเช่นหลวงพ่อทำเยอะเลยเพื่อจะให้ลูกศิษย์นั่นเอง รอดจาก สิ่งไม่ดีประมาณเนี่ยครับนะก็เลยเอาออกมาจากกรอบอย่างเงี้ยนะออกมาจากกรอบแบบเนี้ยครับเนี่ยเขาใส่พระมาเอาพระออกแล้วนะเอาพระออกไปแล้วนะเอาหลวงพ่อออกไปแล้วก็เหลือแต่แบบนี้แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้เอาไว้ติดตัวนะครับ ผมก็มีมีดหลวงพ่อเดิมเยอะ <coughs> นะแต่ก็เลยยังไม่ได้เอาออกเนี่ยเพิ่งเอาออกมาเนี่ยสำหรับมีดของหลวงพ่อกวยการปลุกเสกอะไร ก็คล้ายๆบางอย่างก็เหมือนกับหลวงพ่อเดิมนั่นแหละเพียงอยู่มีจานหรือว่าเขียนอักขระที่ใบมีดเนี่ยไม่เหมือนกัน ส่วนการใช้คาถาปลุกเสกนะเหมือนกันนั่นแหละแต่ดูแล้วของหลวงพ่อกวยจะเสริมตรงที่ว่า เสก7 ครั้งในวันก็คืนแล้วก็ ใส่คาถา มนต์สะท้อนกลับอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกนี้เนี่ยนะก็คือเป็นข้อดีนะครับ เป็นข้อดีของพวกเราที่ได้ใช้ของดีๆติดตัวนะครับ ก็เลยใช้คาถามนต์พระกาฬนะครับ ก็ขอให้คลิป FC ของเรามีความโชคดีได้มีดหลวงพ่อกวยไว้ใช้บูชานะครับ นะกดไลค์กดติดตามนะครับมีของดีๆให้เราได้ชมอีกเยอะนะครับสำหรับคลิปของผมเนี่ยครับกดติดตามมานะครับแล้วจะได้เจอได้เห็นอะไรนะครับในสิ่งที่ดีๆนะที่คนอื่นเขามีน้อยแต่ผมมันจะมีเยอะหรือคนอื่นหรือว่าคนอื่นไม่มีแต่ผมมีประมาณเนี่ย หรือว่าจังช่วงที่จะแบ่งปันวัตถุมงคลก็จะได้รับทราบนะครับถ้าไม่กดติดตามนี่ก็จะไม่รู้สิ นะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามด้วยนะครับ FC ของผมนะจะมีอะไรให้ชมให้ดูให้รู้ให้เห็นอีกเยอะนะครับรับรองว่าถ้าใครเข้ามาเนี่ยกดติดตามตลอดเนี่ยรับรองว่าโชคดีแน่ นะอย่างน้อยได้วัตถุมงคลที่จับต้องได้มีแน่นอนครับตรงนั้นนะ ให้กับ FC มีแน่นอนตรงที่ว่าจับต้องได้นะครับวัตถุมงคล นะมีแน่ครับอย่างเช่นที่มีแน่ๆเลยอ่ะก็คือวัตถุมงคลในรูปแบบของ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอให้ FC ของผมมีแต่ความโชคดีนะครับ สวัสดีครับ